สวัสดีครับ ผม 鐘景琨 ผู้บัญชาการ สตม. การฉีดวัคซีนโควิด 19 สามารถลดการติดเชื้อ ปกป้องตนเองและผู้อื่น ขณะนี้ชาวต่างชาติที่อยู่ไต้หวันเกินกำหนด ก็ไปฉีดวัคซีนได้ 3 ธันวาคม 2564 ถึง 31 มกราคม 2565 ชาวต่างชาติที่อยู่ไต้หวันเกินกำหนด จะไม่ถูกแจ้งข้อหา จับและติดแบล็คลิสต์ ขอให้มารับการฉีดวัคซีนโควิด 19 ฟรี ผู้ที่มีเอกสารแสดงตนให้ไปฉีดที่จุดฉีดวัคซีน หรือสถานพยาบาล หากไม่มีเอกสารแสดงตนให้สแกน QR Code ดังต่อไปนี้เพื่อติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือ ฉีดวัคซีน ปกป้องสุขภาพของทุกคน